อ่ะ นี้นะครับมา ลุยแอปใหม่อีกแล้ว ก็มีเสียงเพลงด้วยฮะ นี่เราลองรอบนี้เราอัดแบบมีเสียงเพลงนะ ปึ๊บม้าขวา ไวไวเจอไวนะครับ โอนก้าวแล้วในตำนาน มือหมากมอต้นเจอมือหมากมอต้นนะ เด็กมอต้นสู้กันนะครับเราเป็นตัวเต็งมอต้นอ่ะว้าว นี่แต้มโบราณนะแต้มยุคคุณปู่เลย ไม่น่าเกิดขึ้นจริงในสนามระดับสุดยอดเซียน แต่ก็ยังมีเดินกันในรุ่นเล็กๆนะครับ เรียบฟรีก่อน เห็นต่อหน้าเห็นด้วยฮะ ทดสอบนะทดสอบ กินเบี้ยเรามาเกี่ยวกินเม็ดกินเบี้ย นี่เด็กมอต้นต้องเจอแชมป์ตัวเต็งมอต้นนะ เขาแก้เป็นนะ เขาเดินใช่ไหม ขอกินเบี้ยฟรีก่อน อืม So easy นะ to win this game นะครับ เขาค่อนข้างที่จะแก้ไขเป็นนะครับ วิ่งโคนไป โอเค เขาค่อนข้างที่จะรับดีนะโอเคนะครับ แทงเบี้ยน่าสนใจกินโคนกินโคนกินเบี้ยเม็ดกินม้ากินลูกขุนหลบ ถ้าโคนผูกเฉยๆผมว่าเขาหลบขุนแล้ว ถ้าแทงเบี้ยเบี้ยกินโคนกินลอย เบี้ยปักเข้ามาเบี้ยกินหงายโคนลุก ผมอยากมั่วผมไม่อยากเดินเสมอเสมอผมเบื่อ <laughs> เป็นเราก็เป็นไปนะครับ ความจริงเดินโคนแค่เฉยๆก็เป็นต่อเรียบๆแต่ว่ามันออกแนวเสมอกันนะเลยไปเล่นแบบ aggressive aggressive play คนนี้เขาเดินเร็วดีนะอาจจะเจอมือเก่งๆก็ได้นะ ค่อนข้างที่จะรับดีเลยเรือรู้ตำแหน่งหมดเลยนะครับ นะครับแต่ว่าจะยังไม่ใช่นะยังพลาดอยู่นะครับ เสียจังหวะอยู่นะครับเนี่ย กินเรือม้าถอยถ้าเรือวางนะครับเนี่ยเรือวางกดเฉยๆเนี่ย เรือวางกดเรือกินเรือเรือกด หนักนะ ถ้าคนกินม้าเรือกินเรือเรือกินคนกินเฉยๆนะครับ เรือวางเรือกินเรือเรือกินกด ขุนผูกไม่ได้เอาขุนผูกได้โคนปัก เรือผูก เคสคนกินม้าเรือกินเรือเรือกินเรือจับโคน เรือวางกินเรือเรือขุนติด It doesn't help so take it why not ผมอาจจะต้อง defend ตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับ จับจุดอ่อนไปนะฮะตัวนี้ตัวจุดอ่อนนะครับ ขึ้นโคนโคนปักไล่ maybe โคนจะเข้ามานะครับ ถ้าผมปล่อยให้กินหมดเลย เหนียวไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแตกนะครับเดี๋ยวโดนตีแตก เดี๋ยวตรงหน้าคานนะไม่รู้แล้วกัน ตกห้องเรือ ตกเรือ เรือกดเรือกด เรือกดด้านหลังอีกน่ารำคาญ เรือกินเรือ ดีกว่า โอ้ไม่ดีนะขุนติดเรือตายเลยเนี่ย ประมาทไปหน่อยนะครับกินขุนติดเรือกินคนไล่เรือขึ้นขุนติดเรือตาย เราต้องหาเสมอนะครับไม่เป็นไรผมคิดว่าผมหาเสมอได้ เบอร์นะ ชิป My God ไม่น่าเชื่อนะเรือผมจะตายแบบนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย what happened to my look ให้มันตายยังไงดีอะ เรือติดติดม้าติดโคนไล่ม้า โอ้ตายหน้าอนาถมากเลย อ๋อเรืออาจจะไม่ตายก็ได้นะ คนไล่ม้าเรือถอย กินแล้วลุกพลาดลองดูเผื่อเขามีอะไร Maybe คนผมมันจะรอดได้แบบผม ถ้าเขาไม่เคี่ยวพอ แต่ผมก็เสียม้าคนอยู่ดีทำให้แบบชนะได้ก็ยากอะ ไม่น่าเลย โอ้ประมาทไปนิดเดียวนะครับด้วยความที่เกมช้าจนเบื่อนะ จนผมขี้เกียจดู ออนไลน์เงี้ย ช้าเกิน เขายังพลาดอยู่นะก็เลยโดนผมหลอกกินนะครับ Guys เราจะต้องกลับมาตั้งใจนะจากโหมดง่ายๆก็ต้องใช้โหมดจริงจังขึ้นมานะครับ ถ้าต่อม้าหมดนี่โอ้โหมาทำไม่ได้ ถ้าไม่ต่อม้าเดี๋ยวม้ามายืนอีกโอ้โหหนัก ยากทุกแต้ม เพียงเพราะความประมาทนะครับความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายของแท้เลย โอเค ขึ้นไม่ได้นะต้องลองฝืนดู ผมไม่แพ้หรอกมั้ง เพราะถึงมันจะฝืนก็เถอะ ม้ามีตัวนี้ถ้าพร้อมโคนเนี่ยผมไม่มีทางชนะได้เลย จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นนะดังนั้นผมจะต้องตัดโคนออกไปได้ก่อนโดยใช้โคนแลกโคน ถอยม้าไปผมโคนมาบล็อกม้าอะไรก็ตามลอยผมก็ไม่กิน เพราะถ้ากินปุ๊บเดี๋ยวผมเอาเวสแล้วม้าผมก็ต้องถอยโคนมา defend นะครับพอดี It's okay. Now okay. Yeah. Now my position is okay now. It's winning. Take it, take it, take it, take our case. ไม่มีแท่นม้าแล้วครับ No more แท่นม้า anymore. Not much. Pawn maybe pawn rook rook ขึ้น king หลบ knight knight มาอีก Bro, very hard to win. เออ <laughs> ผมควรเดินอะไรดี Oh, it's look draw with okay, just try. I don't know. Work or not? I don't know. I don't know. Work or not. ต้องลองดูนะครับ น่าจะยังห่างกับผมอยู่สักเลเวลหนึ่งอะแทงเบี้ยม้าขึ้นเรือลุก in slightly ช้านะจะขับใจ ครับ สไลด์ช้าลุกเช็คคิงคิงหลบ คอน ไนคอนไงลุก มีสองไอเดียมีเรือกับเบี้ย เบี้ยไฟเล็กลี่ม้ามาหงายไม่ได้เพราะเรือมา this way เบี้ยม้าขึ้นมากันนะครับเรือตีหวดป้างขุนลงตรงๆนะ ยาก so hard นะ Maybe this tricky. ต้อง test ว่าเขาจะไปไหน ไม่งั้นถ้าขุนอยู่แรงเนี้ยมันก้ำกึ่งไม่เราไม่รู้จะเดินไปไหน Should be okay. น่าจะ GG ละน่าจะน็อกละ ม้ามันลงนี่ได้มันจะมาขายตรงนี้ยังได้เลย Very hard to win นะ ตอนแรกมัน easy อะแต่ว่าเราไปเดินให้มันยากเอง เฮ้ยหมาไม่เคยยากครับ โอ้โห รอจนง่วงเลยครับผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมคนถึงชอบเดินเกมยาวๆแบบ ยิ่งแบบออนไลน์ด้วยนะหรือแบบกระทั่งแข่งจริง ถ้ามันไม่ใช่เกมแบบซีเกมชิงแชมป์อะไรสำคัญสำคัญนะ แข่งจัดก็ ไม่ได้ยาวจริงนะครับไม่ได้ได้แต้มละเอียดอะไรเลยนะครับแต้มยิ่งไปกันใหญ่นะแต้มเร็วก็ไม่ได้แต้มช้าก็ไม่ดี นี่ดีกว่า พอม้ามาเราได้ถอยเฉยๆ เขาเรือมาอีกหวาย หงายม้ามาคนกินโคนแล้วหงายลุกโอเค ถ้าม้าลุกก่อนขุนหลบ ม้าลุกก่อนขุนหลบแล้วเรือออก Interesting นะ แล้วเรือวางจับเบี้ยอะไรในอนาคตได้ก็ interesting นะ เพราะมันบล็อก ไฟเลย fire ถ้าเบี้ยไปเรือออกมายึดครอง มาลุกโอ้ยยากยาก ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้อย่างน้อยมันยึดครองนะครับ มันยึดไฟนะ มันยึดไฟ พอเรายึดครองแล้วเนี่ยผมว่ามันมี chance มี some chance to win game โอเคเขาออกรุกไม่ได้นะ ออกมานี่ผมก็เม็ดมาก็บล็อกนะ ครองเรือ มันมีความแบบตุกติกเขาเดินยากอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยผมจะเอาเรือไปสวนด้วยฉะนั้นเนี่ย แต่โอเคผมเอาเรือวางนี้ไม่ได้นะเขามีคนกินเม็ดลุกแล้วลุกพลาดนะครับ maybe ผมอาจจะต้อง ถอยเม็ดก่อน maybe ถอยเม็ดก่อนโอเคเอาเรือวางไปหงาย แล้วถ้าเขาไม่ทำอะไรก็ไปหงายแล้วก็ล้อมมันกินเบี้ย โอเคนี่ easy นะ ก็รีบ move มีเม็ดก็ดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเริ่มสำนึกเสียใจนะ ที่ให้เสียเม็ดผม มันเป็นวิธีแก้แบบโบราณที่ผีดาวแก้วิธีครับ เดินไปยังง่วงไปอะ แต่นี่อาจจะดีก็ได้ครับทำให้คู่ต่อสู้ง่วงครับเพราะว่าน่าเบื่อ <laughs> เป็นแต้มแบบ เราเป็นมนุษย์ toxic เราเป็นมนุษย์น่าเบื่อ <laughs> โอ้ง่วง เป็นมือถือรอดีกว่านะครับ หมากไม่มีอะไรนะครับผมว่า เกมเร็วซะดีกว่านะเพราะว่าหมากก็ไม่มีอะไรต้องคิดนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวก็เดินแต้มเดินพวกโคนพวกเรืออยู่ดีฮะ มีตัวเดินมีอยู่แค่นั้นนะฮะ แต่เวลาเยอะเหลือเกิน อีกสัก2 นาทีเขายังไม่เดินนี่ผมจะถือว่าเขาแพ้แล้วอาจจะกดหยุดอัดแค่นี้เพราะว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นะมันคอแลบหมดแล้วนะถ้าเขาสุดท้ายต้องกินโคแหละกินขุนกินม้าหย่อนม้าก็ลุกลุกลุกตีเสียเบี้ยฟรีนะครับถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเรือไปวางเบี้ยทิ่มไปหงายหงายหงายเข้าไปล้อมนะครับแล้วก็กินเบี้ยเอาเบี้ยตรงนี้หงายมันจะตรงกับเบี้ยนี้พอดี ล้อมล้อมล้อมหรือแม้กระทั่งเอาเรือเข้าไปเอาเรือเข้าไปเอาเรือเข้าไปนี่ก็จนแล้วก็เสร็จหมดนะครับ หงายหงาย What อะไร ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ เรือจับม้าอาเทยังไม่ work นะ ไปเฉยครับไม่มีอะไร ผมว่าเขาจะยกม้ามานี่แหละ ไม้มา ลุกเนี่ยมันมีลุกพลาดตรงนี้นิดหน่อย แล้วลุกนะครับโอเค What you gonna do ขึ้นมาก็มาลุกลุกลุกเดี๋ยวก็จนอยู่ข้างบนนะ ขึ้นมาก็เรือลุกกินเบี้ยฟรีถ้าไม่ขึ้นก็เบี้ยฟรีถ้าลุกโอเค ม้าต้องเดินนะ ลุกขุนหลบลุกลุกลุก ถ้าไม่ต้องใช้สมองซ้ำครับแต้มนี้ ลุกเข้าไป เข้าไปในหลืบซะ แล้วก็เรือจับไปกินเบี้ยไปกินอะไรของมัน คือ GGG นะ แต่ถ้าเรือจับนี่อาจจะออกกองได้เนาะ ว่า ชนะแล้วควรชนะแบบ completely winning ถามว่า completely winning ยังไงใช่ไหมนี่ไง แบบอารมณ์แบบว่า ออกคอไม่ได้ด้วยนะ มันนี่ไงบล็อกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกินรุกด้วยอะไร GG ขั้นสุดอะ ม้ากันขาเรือด้วย บล็อกอีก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 มันกดเบาไม่ได้นะงั้นจะกดให้ดู หวังว่าตอนเปิดตัวเต็มมันจะกดได้นะจะได้ผมว่าสนุกมากขึ้น อันนี้ก็เม็ดเต็มตัวเม็ดตัวเต็มๆแล้วฮะเดี๋ยวเม็ด2ตัวครับคุ้มมากนะครับ เพราะว่าอย่าคิดว่าเรือเข้ามานี่จะมีผลอะไรไร้ค่าครับ เพราะว่าเวลาผมกินเนี่ยเวลาผมลงขุนเอาม้ามาตั้งไว้เนี่ยจบเลยเป็นบังเกอร์ครับจบแล้ว แม้กระทั่งขึ้นเม็ดเฉยๆนี่ก็จบนะครับจบจริง โอ้ ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า รอนานเหลือเกินเธอคิดช้าจังจุงเบย ใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องไม่เดินขุนก็เดินเรือมีอยู่แค่นั้นนะ อืม ดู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  เพลงก็น่ารักดีนะ แล้วกดปิดเสียงได้ไง อ๋อมันคือเสียงตอนคลิกนะ อันนี้คือเพลง อ๋อก็ดีนะก็ดีนะว่าก็มีอะไรให้ดู มีอะไรให้มีลูกเล่นมากกว่า KOK เยอะเลยมันดูน่าเล่นกว่าถ้าแบบว่าแบบ ปิดจุดอ่อนอีกเล็กๆน้อยๆหลายๆข้ออีกก็อีกหลายข้ออยู่แต่ว่าถ้าปิดได้ผมว่า จะ perfect เลย วันนี้ collab แล้วฮะให้ใครมาเดินก็แพ้ครับ ก็จะกดยอมได้แล้ว จะได้เริ่มเกมใหม่กัน มันออกคอไม่ได้ครับมันมีอยู่3ไฟล์นะเพราะไฟล์มันมีอยู่4ไฟล์ไฟล์นี้บล็อกเลยผมแล้ว นี่1 2 3จะออกไงครับผมกินเสร็จผมก็เรือต่อเรือต่อ หงายหงายออกมาปิดคือออกไฟล์ไม่ได้เลยครับออกไฟล์ไม่ได้ก็เป็นรอง2 เม็ดตัว2 เม็ดเต็มๆครับโดนเหมือนถ้าเทียบก็เหมือนโดนขังหมูครับ ถ้าออกไฟล์ได้ยังพอทนนะแต่นี่มันออกไฟล์ไม่ได้ด้วยมันหนักมากเลยนะ เป็นรองแล้วออกไฟล์ไม่ได้โอ้โห สุดๆอะ เป็นรองแบบขั้นสุดอะ เล่นหมากรุกสากลรอดีกว่า อืมฮึอืมฮึ โอ้ยโห ไม่เดินนะ เอาผมถือว่าเขาแพ้เลยแล้วกันนะเนี่ย โอ้โห เดินปล่อยเวลาหมดหรือเปล่าเนี่ย โอเคก็คงจะต้องพักไว้เท่านี้นะครับก็ถือว่าคงว่าเขาคงปล่อยเวลาไหลหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะถือว่าเขาแพ้แหละแต่เขาคงปล่อยเวลาไหลหมดหรือผมออกไปผมไม่แน่ใจเดี๋ยวจะสู้ต่อดูแล้ว น่าจะต้องเดินได้แล้วนะ โอเคครับไอเดียคือว่าสีขาวนะครับกินกินนะครับกินกินบล็อกทองให้หมดหงายหงายหงายแล้วก็เข้าไปลุมกินนะครับอย่าลืมนะครับเบี้ยหงายตัวที่หงายเนี่ยมันจะตรงกับเบี้ยทั้งหมดพอดีก็กิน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 ได้หมดก็เบี้ยพวกนี้ฟรีหมดนะครับไปต่อประมาณ4เบี้ยครับ โอเคครับสวัสดีครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ